สวัสดีครับ สัปดาห์ที่ สิบห้า นะครับ คลิปนี้ใช้ระหว่างวันที่ หกถึงสิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หน่วยการเรียนรู้ที่ ห้า เรื่องของวรรณยุกต์สิ่งสำคัญ ผันอักษร เด็กๆลองมาอ่านนะครับ แล้วก็สังเกตตัวอักษรสีนะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ น้ำผึ้งตื่นแต่เช้าตรู่เพื่อรีบเข้าครัวไปช่วยแม่ทำอาหาร เช้านี้แม่จะทำอะไรกินคะ น้ำผึ้งถามแม่ แม่หันมายิ้มแล้วตอบว่า เช้านี้อากาศค่อนข้างหนาว แม่เลยทำข้าวต้มร้อนๆ กินกับยำกุ้งแห้ง เต้าหู้ยี้ และไข่ตุ๋น ส่วนมื้อกลางวันแม่จะทำเกี๊ยวน้ำ <coughs> ของโปรดของลูกดีไหมจ๊ะ วิเศษเลยค่ะแม่ แม่ของน้ำผึ้งทำอาหารเก่งสมกับที่พ่อชมเสมอว่า แม่มีเสน่ห์ปลายจวัก ทำอาหารกินเอง อร่อย และประหยัด ปลอดภัย ได้คุณค่ากว่าไปซื้อเขากินนะคะแม่ คำที่เป็นตัวอักษรสีมีข้อแตกต่างกันดังนี้นะครับ ข้าวต้ม กุ้งแห้ง เต้าหู้ยี้ ไข่ตุ๋น เกี๊ยวน้ำ คำเหล่านี้เป็นคำที่มีรูปวรรณยุกต์ ส่วนวันอาทิตย์ อากาศ วิเศษ ประหยัด ปลอดภัย คำเหล่านี้เป็นรูปที่ไม่มีอะไรครับ เป็นคำที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์นะครับ วรรณยุกต์คือระดับเสียงสูงเสียงต่ำของคำในภาษาไทยนะครับ คุณหนุ่มทบทวนให้นะนะครับ เรื่องของพวกนี้หนูได้เรียนมาในระดับชั้น ป สาม มาแล้วนะครับ ตัวนี้เราก็มาทบทวนนะครับ แล้วก็ฝึกฝนบ่อยๆ เราก็จะจำได้นะครับ วรรณยุกต์คืออะไรลูก คือระดับเสียงสูงเสียงต่ำของคำในภาษาไทย วรรณยุกต์มีเครื่องหมายบอกระดับเสียงอยู่บนตัวอักษร วรรณยุกต์จึงมีอะไรครับ มีทั้งรูปวรรณยุกต์และเสียงของวรรณยุกต์ อ่ะ มา เดี๋ยวคุณหนุ่มจะพาไปดูกัน รูปของวรรณยุกต์มีทั้งหมดสี่รูปได้แก่อะไรครับ อ่า ทุกคนเห็นแล้วก็จะ อ๋อ ก็คือไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวานั่นเองนะครับ แต่วรรณยุกต์นะครับ เราก็ จะทำยังไงจะได้เขียนถูกต้องทำได้ถูกต้องนะครับ มันจะเขียนไว้อยู่บนพยัญชนะตัวแรกเยื้องไปด้านขวา เช่นอะไรครับ ไก่ ม้า โต๊ะ ดูดูที่เป็นตัวสีฟ้านะนะครับ แต่ถ้าเป็นอักษรนำหรืออักษรควบให้เขียนบนพยัญชนะต้นตัวที่สองเช่นอะไรครับ คำว่าอร่อยเห็นไหมไม้เอกจะอยู่บนนี้ กล้วยนะไม้โทจะอยู่ตรงนี้แล้วก็แปรดเห็นไหมครับ คำที่มีวรรณยุกต์เอกนะคะคุณหนุ่มยกตัวอย่างมาให้ดูนะ ม้าเหมียว ซาริม ญี่ปุ่น สี่เหลี่ยม ไข่ไก่ ไก่เกลี่ย ว่ากล่าว แบ่งกลุ่ม สุ่มไก่ และก็อะไรครับ ปู่ย่า คำที่มีรูปวรรณยุกต์โท วรรณยุกต์โทนะ เช่น เต้าหู้ เสื้อเชิ้ต น้ำค้าง ม้าน้ำ พื้นบ้าน ฟ้องร้อง ร้องไห้ แก้วน้ำ ช้อนข้าว และส้มเปรี้ยวนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของวรรณยุกต์โท ต่อไปไปดูในรูปของวรรณยุกต์ตรีนะครับ อะไรครับ กระเจี๊ยบ บ๊วยนะครับ โต๊ะ โป๊ะ เจียวจ้าว ขนมเปี๊ยะเนกชัยนะครับ เกี๊ยวปู โป๊ยเซียนนะครับ เป็นอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับ อ้าวมาดูคำที่มีรูปวรรณยุกต์จัตวา ยกตัวอย่างเช่น ก๋วยเตี๋ยว โกรน เก๋ ตี ตัว จ๊ะเอ๋ ขนมโก บุ้งกี ร้อนจี ประเดี๋ยวนะครับ เสียงในวรรณยุกต์นะครับ มีทั้งระดับเสียงโต ที่มันสูงแล้วมีทั้งต่ำนะครับ เราจะแบ่งตามอักษรสามหมู่หรือว่าไตรยางค์มีเสียงอะไรครับ มีห้าเสียงได้แก่เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี เสียงจัตวา เสียงสามัญเช่น ตา คน ทอง เสียงเอกได้แก่อะไรครับ ยกตัวอย่างนะ ไข่ เป็ด ตาก เสียงโทเช่น เลข น่าน บ้าน เสียงตรีเช่นอะไรครับ น้ำ โต๊ะ ยักษ์ นะ อ่านพร้อมๆคุณหนุ่มได้นะครับ ถ้าใครไม่ทันก็กดหยุดนะครับ แล้วก็ทบทวนได้หรือว่า กลับไปดูหน้าที่แล้วได้นะครับ เสียงจัตวาเช่น ถุง เสือ ตีนะครับ คำทุกคำที่มีเสียงวรรณยุกต์ไม่ว่าจะเป็นรูปของวรรณยุกต์หรือไม่มีรูปวรรณยุกต์กำกับอยู่ก็ตาม ตัวอย่างคำที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์นะครับ คำที่มีเสียงสามัญเช่น บอลลูน เรือนไทย คำที่มีเสียงเอกได้แก่กระจาด ดอกกุหลาบ คำที่มีเสียงโทได้แก่อะไรครับ ลูกโลก วาดภาพนะครับ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะ คำที่มีเสียงตรีได้แก่ละมุด มะพรับ คำที่มีเสียงจัตวา ของขวัญ หัวขวาน นกหัวขวานนั่นเองนะครับ โดยสรุปก็คือวรรณยุกต์เนี่ยมีทั้งหมดกี่รูปครับ อันนี้บทสรุปนะ มีทั้งหมดสี่รูป ห้าเสียง จำนะ สี่กับห้า วรรณยุกต์มีสี่รูป ห้าเสียง การผันคำมีพยัญชนะต้นเป็นอักษรกลาง และอักษรสูงจะมีรูปและเสียงวรรณยุกต์ตรงกัน ส่วนคำที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรต่ำจะมีรูปวรรณยุกต์ไม่ตรงกับเสียงวรรณยุกต์จำนะ อันนี้เป็นเป็นใจความสำคัญของเรื่องวันนี้เลยนะครับ อ้าวมาถึงช่วงสุดท้ายครูหนุ่มมีใบงานให้นะครับ อันนี้เป็นเรื่องง่ายๆเลยนะครับ ให้เด็กๆฝึกแต่งประโยคจากคำต่อไปนี้นะครับอ้าวตัวอย่าง ตอนนี้ฮะ ตัวอย่างตัวนี้ครูหนุ่มให้คำว่า เสือ เสือ เสื้อนะ จะแต่งยังไงดี คุณแม่วางเสื้อลายเสือไว้บนเสื่อ เห็นไหม จะใช้ทั้งหมดสามคำได้อย่างสมบูรณ์ และเป็นประโยคที่ถูกต้องด้วย ดังนั้นครูหนุ่มมีให้ฮะสองข้อลองดูนะ ข้อหนึ่งมี กลอง กล่อง กล้อง อ่า ลองดูนะครับ เขียนใส่ในนี้ได้เลย ข้อสอง ทา ท่า ท้า นะครับ อ่ะ ที่สำคัญอย่าลืม อย่าลืม อย่าลืม อย่าลืมอะไร ทำเสร็จแล้วอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่นะครับ ตอนนี้โควิดค่อนข้างเยอะนะครับ ใครที่เป็นแล้วก็ขอให้หายเร็วๆนะลูกๆ แล้วก็ ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิดนะครับ เจอกันนะครับในสัปดาห์หน้านะ สัปดาห์นี้ครูหนุ่มขอลาก่อน สวัสดีครับ